ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอา วันนี้ เจ้าหนุ่มแคทหนุ่มหล่อ เอา มาซอยเจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่จอดโดน ได้จะได้ทำงานได้อยู่ จะได้เปลี่ยนหยังน้อ เจ้าคุณปู่อยู่ซื่อๆ ก็ ลาวบ่มักจอด จอดยามใดจอดโดนเป็นเรื่อง เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หจก.นามศรีรุ่งเรือง บริเวณ จวดจาด จวดจาด พู้น ไกลๆ พุ้น เอา ย้อนแสงจักหน่อยพุ้น ขุดแล่นตึมตำตึมตำอยู่ในแก่งน้ำตอน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เอา พุ้น มันซุ่มไกลไรพอแตก เอา พุ้นน่ะ แล่นอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เมืองขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ตึกคอนโด โซฟูแมน เจริญธานี เซ็นทรัล ขุดบริเวณนี้ แก่งน้ำตอน งานมหากาพย์ เฮาสิแล้วง่ายบ่ ไปเรื่อยๆ ทางนี้บริษัทแล่น หมูรับตับใหม่อยู่นี่ เอา เห็นบ่ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้นน่ะ ซุ่มไหลมันก็แตก ขุดผ่าน้ำแล้วเด้บัดนี้ ขุดไหลน้ำผ่าน้ำไป เอา การวางแผน บริษัทเพิ่นก็สิวางแผนของเพิ่นไป เกาะใดเกาะหนึ่งเพิ่นก็ไล่ออกไป ไล่ออกไป ขุดไปละลายไปละลายไป เสร็จ ทางนี้สิได้เอาแพลงมา คือสิดีแท้แพ ฝ่ายปกครองเฮา เอา หจก.นามศรีรุ่งเรือง ถ่ายให้เบิ่งเก็บรายละเอียดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นจั่งใด สิแล้วบ่แล้ว จวดจาด จวดจาด เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ ท่านผู้ชม FC เฮาสู่ผู้ทุกคนพุ้นนะ เมืองหลวงขอนแก่นคือในเมืองคอนโด คอนโดสูงๆ ป๊าด เอา พอประมาณ พอประมาณพุ้นนะ โอ้ สิแล่นลงไปขุด ไปเบิ่งเพิ่นขุดผ่าน้ำบ่ ไปบ่เบิ่ง เอา จวดจาด จวดจาด สวัสดีครับผม